เพื่อนๆเคยเห็นมีมตลกสุดไวรัลเหล่านี้หรือเปล่า
นี่
สบายดีไอ้ก้องฮักเด้อไอ้ก้องเด้อ
โซเดอร์โซเดอร์อยู่ได้โซเดอร์
ป่าน้อย ออก
โอ้โห
เป้ยผมไปแล้วก็แปลงเป้ยไปแล้วก็แปลงแปลงอยู่สินะมันบ่แม่นแนว
วลักไป
ใช่แล้วแหละมีมทั้งหมดวลีต่างๆเหล่านี้ล้วนมาจากประเทศสปป.ลาว สบายดีวันอาทิตย์สำหรับแฟนๆชาวลาวที่เข้ามาเบิงมื้อนี้ SPY ได้รวบรวมข้อมูลมาให้เบิงแล้วล่ะ ไปเบิงกันเลยดีกว่ากับ 10 อันดับมีมไวรัลจากประเทศลาว ที่มาโด่งดังในประเทศไทย ถ้าพร้อมกันแล้วไปเบิงกันเลย 1. สาวพร ปิงเข้า
น้ำหนักสวยเงางามเลยก็ นี่
สาวพรถือว่าเป็นดาว TikTok ที่โด่งดังสุดๆ และคู่รักของเธออย่างแม็กนิรนาม ซึ่งหนุ่มแม็กก็มักจะนำเสนอวิถีชีวิตแบบบ้านๆระหว่างคนสองคน โดยหนุ่มแม็กจะมีคอนเทนต์ดูแลสาวพรเป็นอย่างดี ครั้งนี้ก็เช่นเคยกับคอนเทนต์ที่หนุ่มแม็กพาสาวพรไปสระผมในบ่อน้ำ แต่ทว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดนั่นก็คือ
น้ำหนักสวยเงางามเลยก็ นี่
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าคลิปนี้มียอดดูไปกว่า 43 ล้านครั้ง ยอดกดไลค์ปาไปกว่า 2 ล้านครั้ง และยอดแชร์กว่าแสนแสนคน แต่ใดๆนั้นก็คือบ่าวแม็กรีบโอบสาวพรออกจากกล้องทันที แม่วาสนาสาวพรแท้ๆ
นี่
2. สบายดีไอ้ก้อง
สบายดีไอ้ก้องฮักเด้อไอ้ก้องเด้อ ฮักเด้อไอ้ก้อง ติดตามน้องเด้อไอ้ก้องเด้อ ไอ้ก้องอาบน้ำแล้วบ่ไอ้ก้อง <laughs> อาบน้ำเด้อไอ้ก้องเด้อ
นาทีนี้คือเต็มฟีด TikTok ใครหลายๆคนกับวลีสบายดีไอ้ก้อง ไอ้ก้องอาบน้ำระบอกไอ้ก้อง จากไก่ทองไซยวงศ์ที่คลิปวิดีโอนี้กวาดยอดวิวไปแล้วกว่า 7 ล้านครั้งเลยทีเดียว
มาฟังคำคมของข่อยกันเนาะฟังคำคมของไก่ทองไสยวงศ์เนาะเอา TikTok ของไก่ทองไสยวงศ์เด้อ ส่วนตัวเจ้ายังมีแทงให้ข่อยไปแทงบ่ได้บ่เข้าหูจืนแต่เป็นหอยบ่เป็นซ้ำ
หลังจากนั้นไม่นานก้องห้วยไร่ก็ได้ reaction คลิปนี้ทันที
สบายดีไอ้ก้องฮักเด้อไอ้ก้องเด้อ
สบายดีสบายดี
ฮักเด้อไอ้ก้อง
ครับครับ
ติดตามน้องเด้อไอ้ก้องเด้อ
บ่แล้ว
ไอ้ก้องอาบน้ำไอ้ก้อง
ติดตามอยู่บ่ลูก
อาบน้ำเด้อไอ้ก้องเด้อ
อาบเรื่องของกูตัวเดี๋ยวนี้จะมาสอดให้เลย
ส่วนในเจ้าคำมาฟังคำคมของข่อยกันเนาะฟังคำคมของไก่ทองไสยบงเนาะ
ลูกไก่ทอง
ติดต่อของไก่ทองไสยบงเด้อ ส่วนตัวเจ้ายังมีแทงให้ข่อยไปแทงบ่ได้บ่ เข้าหูจืนแต่เป็นหอยบ่เป็นซ้ำ
แทงอย่างก็ เยี่ยมเอาแทงเยี่ยม จื้นบ่ เอา
เอาไอ้ก้องสบายดีเด้อ
เออไปสบายดีแต่เจ้าบ่สบายเจ้าต้องไปหาหมอแล้วนะ
สบายดี
เออสบายดี
ฮักคนเดียวเด้อไอ้ก้องเด้อบ่มีผู้อื่นมาคนเลยนะไอ้ก้องเนาะ
ครับ โอ้ดีแล้วดีแล้ว เยี่ยม
กลายเป็นตำนานอีกหนึ่งตำนานกับตำนานสบายดีไอ้ก้อง 3. สาวนางอโสเดอ
โสดเด้อทุกมื้อนี้บ่ได้แดดดอกฝนสิตกใกล้สิฮอดดำนาแล้วฝนสิตกโสดเด้อ โสดเด้อ โสดเด้อโสดเด้ออยู่ได้โสดเด้อ อ่ะโสดอ่ะอ่ะเสียบอ่ะ ฝากกดไลค์ฝากกด
สาวนางคือสาวลาวที่เธอสร้างวลีต่างๆเต็ม TikTok หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับวลีอโสดะอเสียบอ่ะ
โสดอ่ะอ่ะเสียบอ่ะ โสดเด้อ โสดเด้อโสดเด้ออยู่ได้โสดเด้อ
4. งามอย่างเดียวบ่ได้เด้อ ป่าน้อย ออก
อยากจะบอกคนที่งามๆเด้อ งามอย่างเดียวบ่ได้เด้อ ป่าน้อย ออก
รายการ The Wow ลาวเป็นรายการเรียลิตี้ค้นหาสุดยอดนางแบบของประเทศลาวที่ออกอากาศทางช่องลาวสตาร์เป็นรายการที่เรียกได้ว่าสร้างตำนานหลากหลายสุดๆและนี่ก็คืออีกหนึ่งในตำนานงามอย่างเดียวบ่ได้เด้อ
ป่าน้อย ออก
และคนที่น้องสอน ตัดสินให้ออกจากเกมการแข่งขัน นั่นก็คือน้องป่าน้อย ทีมแองเจิลนุถา
แฮ่แองเจิลนุถา
ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับแองเจิลนุถา
แองเจิลนุถาคือหนึ่งในแองเจิลหรือ mentor ที่จะคอยดูแลกำกับควบคุมพัฒนาสอนเหล่า The Wow ในรายการ และโจทย์ที่เธอได้นั้นก็คือ Body Movement เธอก็ต้องโชว์ความสามารถจนกลายเป็นตำนานในท่า NL ของ Angel นุถานี่แหละ
โอ้โห
ສະບາຍດີນຸຖາ ສະບາຍດີ
6. เป้ยผมไปละกะแปง
ເປັນຫຍັງຕ້ອງຫ່ວງແຕ່ຜົມບໍ່ຕຸກຕາ? เป้ยผมไปแล้วก็แปง เป้ยผมไปแล้วก็แปง มันคือອີ່ຫຍັງ?
อีกหนึ่งตำนานของแองเจิลนุถาที่เธอต้องกำกับตุ๊กตาในโจทย์มิวสิกวิดีโอ และเธอก็ได้บอกลูกทีมไปว่า
ຕຸກຕາເຂົ້າໃຈບໍ່? ຕຸກຕາເຮັດຈັ່ງຊີ້ນະ ເປ້ຍຜົມໄປແລ້ວກໍແປງ ເປ້ຍໄປແລ້ວກໍແປງ ແປງຢູ່ຊີ້ນະ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວ ເຈົ້າຊິມາບໍ່ໝັ້ນໃຈຫຍັງຍາມນີ້?
จนเสียงนี้กลายเป็นไวรัล มี TikToker หลายๆคน cover ลงโซเชียลด้วย
เป้ยผมไปแล้วก็แปง เป้ยผมไปแล้วก็แปง มันคือອີ່ຫຍັງ? ຕຸກຕາເຂົ້າໃຈບໍ່? ຕຸກຕາເຮັດຈັ່ງຊີ້ນະ ເປ້ຍຜົມໄປແລ້ວກໍແປງ ເປ້ຍໄປແລ້ວກໍແປງ ແປງຢູ່ຊີ້ນະ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວ ເຈົ້າຊິມາບໍ່ໝັ້ນໃຈຫຍັງຍາມນີ້? ຖ່າຍ MV ເຈົ້າຕ້ອງໝັ້ນໃຈຕົວະ ຕອນຖ່າຍແທ້ບໍ່ໄດ້ມີເວລາຈັ່ງຊີ້ໃດ ຄັດແລ້ວເອົາໃໝ່ ຄັດແລ້ວເອົາໃໝ່ຊີ້ໃດ ນີ້ຄືຊ້ອມ.
7. อาทิตย์รีแคป
ก็คือ หลวงเจ ของเฮาหลวงเจมีความเก๋นะจ๊ะ หล่อนหนีการบิณฑบาตมาเหรอเนี่ยดูสิ กานะก็คือ หนีวัดมาประกวดนางงามเพราะว่า งดบิณฑบาตเพราะเจ้าอาวาสมาประกวด Universe
อาทิตย์รีแคปเรียกได้ว่าเขาคือหนึ่งในความบันเทิงของวงการรีแคปนางงามสุดๆอีกหนึ่งคนที่สร้างมีมในตำนานมานักต่อนักไม่ว่าจะเป็น
กระเทย กระเทยมาก กระเทย กฎชกรคือกระเทย
ซึ่งมีมนี้เกิดขึ้นในขณะที่อาทิตย์รีแคปมิสแกรนด์จากความปังความสวยของกชกร จากนั้นไวรัลนี้ก็กลายมาเป็นมีมจนหลายๆคนเห็นใน TikTok นั่นแหละ
กระเทยมาก ว้ายกระเทย เลิศกระเทยเลิศ กระเทยยั่วๆนะ ว้ายกระเทย ว้ายกระเทย
8. แต่งตัวดอกทองมาก
ว้ายชุดนี้ ตายชุดนี้แรงมาก ชุดนี้นางแต่งตัวดอกทองมากเลยอะ
เมื่อคุณใส่ชุดสีเหลืองมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่จะเป็นแบบนี้
ชุดมีสีทองเหลืองอลาม ชุดนี้เธอแบบแต่มือนี้เธอแต่งตัวแบบดอกทองมาก ดอกบัวสีทองตายดอกทองเวอร์ ตายสู่ดอกทองแท้
9. ว่าวละกะไป
เห็นบอกว่าคุณไม่ชอบคนสักลาย แต่ถ้าคุณมาอยู่กับผมในวันวาเลนไทน์รับรองว่าผมจะทำให้คุณหัวใจวายทั้งคืนเลยนะ วันละไป
อีกหนึ่งวลีสุดฮิตจากสปป.ลาว ซึ่งก็แปลตรงตัวเลยคือ พูดเสร็จแล้วก็ไป จาก TikToker ที่มีชื่อว่า จอย หรือจอย NB422 ที่จะเป็นการพูดคำคมและตกท้ายด้วยวลีว่าอะไรก็ไป
ที่เราทำงานก็เพราะว่าอยากได้ตังค์แต่เรารักเธอจังขอตังค์หน่อยได้ไหมครับ วันละก็ไป
ฮิตถึงกระทั่งแวดวงวงการเมืองไทยได้ยืมคำนี้มาเล่นอีกด้วย
เพื่อนเจ็บเราไม่ยอม เพื่อนปลอมเราไม่เอา ว่าวแล้วก็ไป เพื่อไทยกลับมาคืนดีกับก้าวไกลนะ
เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควาย เว้าแล้วก็ไป
10 พี่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเอ
เอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาขึ้นรถไฟเย้พี่จะพาขึ้นรถไฟโย่ถึงพี่จะบ้านนอนเดี๋ยวพี่กินก๋วยเตี๋ยวเอ
ตำนานการ cover เพลงจากไอ้กาสลองได้เกิดขึ้นแล้วแหละที่เมืองไทย จากเพลงอีสานสุดฮิตอย่างเอาเปล่า จากท่อน
น้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้น
ไอ้กาสลองก็ได้นำมา cover ร้องไปไปมามาเดี๋ยวพี่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเอ้ มันมาจากไหนล่ะครับลูกพี่
เอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาขึ้นรถไฟเย้พี่จะพาขึ้นรถไฟโย่ถึงพี่จะบ้านนอนเดี๋ยวพี่กินก๋วยเตี๋ยวเอ
แม่ตอนขึ้นรถไฟก็น่าจะผ่านร้านก๋วยเตี๋ยว ก็เลยต้องแวะละมั้ง
พี่ได้ไหม พี่จะพาขึ้นรถไฟเย้พี่จะพาขึ้นรถไฟโย่ถึงพี่จะบ้านนอนเดี๋ยวพี่กินก๋วยเตี๋ยวเอ
เป็นอีกมั้งล่ะกับตำนานสุดไวรัลของมีมที่มาจากฝั่งสปป.ลาว ก่อนสิจากกันไปแอดอยากให้ทุกคนฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เห็นนำเด้อจังใดก็สร้างอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง SPY นำกดแชร์ไปให้หมู่ของหมู่เห็นนำล่ะ อยากให้ SPY เฮ็ดคลิปใดอีก อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลย และเจอกันคลิปหน้าสบายดี